Get your act together แปลว่าทำตัวให้ได้เรื่องได้ราว เอาจริงเอาจัง เช่น You have to get your act together to finish your homework. เราเห็นลูกเราเล่นเรื่อยเปื่อยไม่ยอมทำการบ้านเราก็บอกว่า เอาจริงเอาจัง มันจะได้ทำการบ้านเสร็จ Get your act together ได้เรื่องได้ราว I have to get my act together to finish my research. ต้องเอาจริงเอาจังละจะได้ทำวิจัยเสร็จมัวแต่เรื่อยเปื่อยไปเรื่อยเปื่อยมาเดี๋ยวไม่เสร็จอะ We have to get our act together to finish our dream. เราต้องเอาเรื่องเอาราวเอาจริงเอาจังที่จะทำฝันให้เป็นจริง He has to get his act together to win her heart. เขาต้องเอาจริงเอาจังได้เรื่องได้ราวที่จะเอาชนะจิตใจหล่อน อ่า I have to get my act together to finish this project. ฉันต้องเอาจริงเอาจังละที่จะทำโปรเจกต์นี้ให้เสร็จ So you have to get your act together to make things done.